พี่น้องยามเช้าๆพี่น้องก็บ่เช้าปานใดเนาะสวยเติบ เพื่อเฮ็ดแนวกินแล้วพี่น้อง
พออีเลิศได้ล่ะในทงยางนะมาเนี่ย
ลาบก้อยซอยแซ่พี่น้องเอ้ยมื้อเฮิงๆกินเทื่อหนึงพี่น้อง อันนี้มีแต่ สุก
เอาไปล่างก่อนจ้ะล่ะ
สุกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ล้างแล้วแล้ว
บ่ได้กินดิบ มื้อเช้านี่คนแตกสุดๆ กินข้าวเช้านำกันพี่น้องกับ ดาด เนื้อพี่น้อง สดๆเลย
ล่างใส่โอนะล่างใส่โอ ล่างใส่โอ
กับซอยซีนพี่น้องเอ้ยเนื้ออัน กับอัน ขมๆพี่น้อง ก้อยขมๆ ใส่บีสดๆเลยพี่น้อง
ไป
มามามา
บิดเบียดทุกอย่าง
สบายดีป่ะลุง
ข้าวเช้านำกันพี่น้อง
เกี่ยวประกอบลืมเลยเนาะ
คือบ่สุก
ทำนั้นแล้วสุก
ไอ้ขาวก็มีแต่เลือด ขาวก็มีแต่เลือด เบิดติ๊บหนึ่งเลยเนาะ
หมดเลยกินเนาะ
เขาบ่ได้เอิ้นว่ากินละมั้งนั่นน่ะ
จะแต่ ลูกกู
สบายดีพี่น้องมามาพี่น้องข้าวเช้านำกัน
ยังว่าเด้ เขาบ่ได้เอิ้นว่ากินแล้วพี่น้องบ่ซั่นบ่ อย่างมัน
ว่าสปะลุงที่ละ เป็นลุงเหรอ
มาจ้าท่านผู้ชม สวัสดีทุกคน อาโกยห้าน่ะอาบน้ำแล้วพี่น้องค่ะแปลกมานี่นะ อาบน้ำก่อนกินข้าว
งัวข่อยก็ยังบ่ได้เอาออก เขารับซื้อมา
คือว่ามากิน บ่ได้ล้างบ่มานะ
งามเนาะ
เฮาได้เนื้อมาเฮาก็ ให้น้องสาวลงมาเอาเมื่อเฒ่าแม่พี่น้องเฮาบ่ได้ขึ้นเนาะเพราะมันยาก โทรให้น้องสาวลงมาเอา
ไม่ใช่ตับมันนะเฮ้ย บ่ได้ซอยสับบ่ได้นี่ ฮะ ไปหมัด กินแล้วก็เตรียมเจ็บเสร็จอีก ทำกินผมไม่อยากกิน
นั่นสิได้ข้าวปุ้นนำพี่น้องเมื่อให้ทำแม่ แบ่งกันกินเนาะ แล้วก็ จงไว้ให้ปลาตวนกับ แทนเพิ่นพี่น้อง มาก็กินเฮ็ดกิน
นี่ละกินดิ
เอาบอกกิน นะ
อุ่นนะฮะ ตอนนี้บ่อยากนุ่ม
เรียนเก่ง
เบิ่งหนังสือเด้อ มาหาประเชิง
เดือนหนา
เออเดี๋ยวหน้าก็เบิ่งไปเรื่อยๆสมขี่รถ ง่ายก่อน
ครับ
ดูจักเดี๋ยวเรียนไปเลย
กินเข้าไปแล้วปวดเลย <laughs>
มือบุญพี่น้อง
มีหาลูกศิษย์บ่
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
คือบ่ล้างหน้าวีผมบ่คะแม่บ่
เขา หลังแล้วแหละนะ
เบิ่งเฮือนก่อนเด้อ ผู้ใครพอใครเข้ามาคืน
ฮะ
ผู้ใครเข้ามาคืน
เขาขอบ้านเหรอ
ฝ่ายพายเหรอ
หน้ามันนี่แซ่บๆล่ะจับเอา
ลูกชายนะบ่มาพี่น้องประมาณหลายมื้อเติบว่าซั่น
มัน10 กว่ามื้อ
พอว่าขึ้นมา มันวิทย์น่ะขึ้นมาโลดเอา มันใช้ไม่มูลพูดได้หรอ รอรุ่นพี่น้องรถแห่ รถยังเลย มาแต่ไส
ข้างกล่อง
งานบ่ทันเก่า
มันปีกายนี่
ไงง่องพี่น้องอากาศหนาวๆโอ้ยคักอยู่แล้วเนาะ ใครกดเต้นตอนฮ้อนเนาะ
เอามาตามนะ
เอาโลด
ได้บ่เขาก็เจียว
เดี๋ยวจะลัง โอเค เดี๋ยวจะลองชิม
บอกแล้วก่อย ก่อยไปใส่ น้ำมัน จำให้ลูกกินนะ
โย่
พอแพนด้าแล้วไปเฮาอยากเข้าห้องน้ำนะฮะ ไปไหนล่ะ
คนในบ้านห้องจะดึก
อืม
อืม กินอย่าพักอืม
ป้านน่ะไปหาห้องมาเก็บหายไปพอ แม่นบ่
เป็นไงอีแม่แล้ว ของบ่กิน
กินได้ใช่
เป็นประดำ พอจะเอาขึ้นมาปลูก ยุเพียของผม ถั่วบ่มากินกับ มาลง น่ะ ดึงมาจากสองสมัคร โอเค
หนังคัดสำอาง
งัวก็คือหางกูของลงอยู่เนาะ มันจะได้บ่ อาหารมัน สี่ซ้อนหมดแล้ว
อย่าเหตุกะกันนะโอ้ย
อีช่องมันกันหนาคือบักหมอนปานนั้นบ่ อืมไป พลังใส่ซื้อ
แซ่บบ่ หึ
มันยังเย็น
มีผักบัวละพาเนาะครับ
ประดำก็มี
เราก็บุเก็บเอาสะ
อยากแล้ว มีบ่วะมันมีหรอก บักเฮียนนี่
เคยลามาปลุกตั้งแต่ตี 4
พี่กลัว
ลุงลุงหั่น
แล้วถ้าเราหัวจะที่ซองพี่น้อง หัวเรานอนมารับเลย ขอให้นิ้วแสงไฟมันลงมามันจะปาก
อันยังอะ
บอกเป็นด่าหาหึกหึกหึก
คือบ่มีผู้ใดว่าซั่น สิแจ้งพ้นว่า ตัวลงกัน
เอามันถามเขาว่าจะโมงป่า
เคยลาเอา 1,000เลย มาขอ2,000
อืม ว่านเขาก็เอา1,100เขาก็ได้1,100
เพราะว่า มันบ่คู่กันไปกันกิน
มาคู่ใคร
เอาพอใหญ่เลื่อนกลับมาเอา500ในทุ่มบ้ากับ500เป็นพันนั่น
ตะกี้คือบอกเอาจากคนนี้เลยคือว่าเขาเอาไปเลย
แล้วเราได้เท่านั้น
กินกินกินละลายอ่ะ
เขานั่น
มันเป็นเลยไงพอเราเอากระดาษลงมาแล้ว
ว่าเขาซุกนั่นเขาตุ่มอันนั้น
มันกินยังชนะเนาะ ก็เขาละวันเนาะ เขาเหี่ยลง
เดี๋ยว ไก่น้อยมันคือมาซับเอาสอง
อืม
คะแนนร้ายกว่ากัน เรียนจริงๆ เอาข้าวกินดิบเลย ปากปากเอา เอ็นเคยมาเลิกแล้ว ของผักกระโดน
มันนั่นยังไงคอยกลางที่ กลาง
กลางอย่างนี้ ทีมาเสียหาย
แซ่บพี่น้อง ก้อยขมๆแจ่วเพี้ย คลิปภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณ ที่การรับชมพี่น้อง สบายดี